หัวข้อถัดไป หัวข้อของรายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หัวข้อย่อยที่ สี่ ค่ะ บันทึกปิดมูลค่าสินค้าคงเหลือต้นงวด และบันทึกมูลค่าสินค้าคงเหลือปลายงวดค่ะ หัวข้อนี้ตรงกับ Case Study ชุดที่ หนึ่ง หน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ สำหรับโปรแกรม smartbiz และโปรแกรมอื่นๆ ในเครือของ Crystal Software Group จะมีเมนูที่ช่วยในการปิดสินค้าคงเหลือให้อัตโนมัตินะคะ แต่ถ้าใช้ซอฟต์แวร์อื่นที่ไม่มีการปิดสินค้าให้อัตโนมัติ ผู้ใช้งานจะต้องไปพิมพ์รายงานสินค้าคงเหลือ โดยพิมพ์สองครั้งนะคะ ครั้งแรกพิมพ์ยอด โดยระบุวันที่ที่เป็นต้นงวด และครั้งที่สอง พิมพ์รายงานที่เป็นวันที่ณปลายงวดค่ะ ขั้นตอนการปิดบัญชีสินค้าคงเหลือนี้ เราจะทำกรณีที่เราเลือกการบันทึกบัญชีสินค้าแบบ periodic นะคะ เราจะไปทำการบันทึกที่โปรแกรมเลยค่ะ เราจะออกอ่า เราจะยังทำงานอยู่ที่สมุดรายวันทั่วไปนะคะ กดปุ่ม เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ ใส่วันที่นะคะ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด การบันทึกปิดสินค้าคงเหลือนี้ ก็คือการเพิ่ม voucher ขึ้นมาหนึ่งใบ แต่จะต่างจาก voucher อื่นตรงที่เราจะระบุที่ช่อง type นะคะ type type โดยใส่ตัว C ค่ะ ตัว C ก็หมายถึง voucher ที่เป็นชนิดปิดบัญชีนะคะ close โปรแกรมก็จะขึ้นมาถามว่าต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือนใด ในที่นี้เราจะปิดเพียงเดือนเดียวคือเดือนหนึ่งนะคะ ทับสองห้าห้าแปด เราคลิกปุ่มโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะขึ้นมาถามว่าจะให้เครื่องช่วยสรุปยอดของบัญชีอะไรให้บ้าง ตัวเลือกลำดับแรกก็คือว่า ให้ปิดสินค้าคงเหลือปลายงวด ซึ่งใช้กรณี periodic นะคะ หรือปิดบัญชีวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ แต่ในที่นี้เราไม่ได้ใช้วัสดุสิ้นเปลืองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเลือกตัวเลือกบนสุดค่ะ ปิดสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ โปรแกรมก็จะทำการวิ่งไปคำนวณหาตัวเลขของมูลค่าสินค้าคงเหลือนะคะ ทั้งยอดต้นงวดและปลายงวดมาให้ค่ะ จะเห็นว่าโปรแกรมบันทึกให้แล้วนะคะ เดบิตบัญชีสินค้าสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็มีหมายเหตุนะคะของบัญชีนี้นะคะว่าปิดสินค้าสำเร็จนะคะ ปลายงวดเข้าบัญชีต้นทุนขาย ยอดเงินคือ หนึ่งเจ็ด หกหนึ่งหกศูนย์ บรรทัดที่สอง เป็นบัญชีสินค้าสำเร็จรูปเหมือนกันนะคะ แต่เป็นยอดของต้นงวดนะคะ ยอดของสินค้าคงเหลือต้นงวดก็คือ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท และผลต่างนี้เราจะเอาไปไว้ที่บัญชีต้นทุนขายนะคะ เป็นตัวเลขเท่ากับ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ ตอนนี้โปรแกรมก็ช่วยหาตัวเลขมาให้เราแล้ว เราก็สามารถที่ เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ โปรแกรมถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่กด yes นะคะ ตอนนี้ก็บันทึกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะลองไปพิมพ์รายงานสินค้าคงเหลือดูนะคะว่าตัวเลขที่ได้ตรงกับที่โปรแกรมปิดให้หรือไม่ เราจะไปที่ระบบบริหารสินค้าคงคลังค่ะ คลิกแตะหัวข้อย่อยนะคะ เข้ามาที่หัวข้อย่อย รายงานสินค้าและ Price List ค่ะ เราจะไปพิมพ์รายงานนะคะ ชื่อรายงานมูลค่าสินค้าคงเหลือ รหัสเมนูว่า P Stock สอง เจอแล้วนะคะ เข้าไปเลยค่ะ เข้ามาแล้ว โปรแกรมก็จะให้เลือกสาขา เลือกชนิดสินค้า ซึ่งเขาจะขึ้นให้อยู่แล้วนะคะ และก็เลือกพิมพ์สินค้าโดยเรียงตามรหัสตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ ในที่นี้สินค้าเราที่เป็นชนิดสินค้าสำเร็จรูปเนี่ยมีเพียงสี่รายการ คือรหัส จี หนึ่ง ถึง จี สี่ ค่ะ เราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ และเราจะพิมพ์ยอดคงคลังซึ่งเป็นยอดปลายงวดนะคะ เพราะฉะนั้นจะพิมพ์ณวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ทับ สองห้าห้าแปด ถูกแล้วค่ะ จากนั้นก็ลงมาคลิกที่ปุ่มโอเคด้านล่างนะคะ กดปุ่ม Print เพื่อสั่งพิมพ์รายงานดูทางจอภาพค่ะ จะเห็นว่าตัวเลขมูลค่าสินค้าคงเหลือปลายงวด ตรงกับที่โปรแกรมปิดให้อัตโนมัติเมื่อสักครู่ก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท กด เอฟ สิบ หรือ Escape นะคะ เพื่อออกจากหน้าจอการดูรายงานนี้ เป็นอันว่าการบันทึกรายการปรับปรุง ปิดบัญชี หัวข้อหัวข้อย่อยที่สี่ บันทึกปิดสินค้าคงเหลือต้นงวดและปลายงวดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ